เฮ้ยทำไมน่ารักจังเลยอะตัวเอง ทาสแมว ใช่แล้วครับ ผมเชื่อว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่ดูอยู่ตอนนี้ชอบเล่นกับแมว สวัสดีครับ ผมเชนเอง พวกคุณเคยไหม เวลาที่คุณกำลังเดินเล่นอย่างสบายใจอยู่ คุณมองไปรอบๆ แล้วเจอแมวกำลังเดินสวนคุณมา บ้า บ้ากันนะ เจ้าแมวนี่ คุณจะทำอย่างไรต่อไป ข้อ เอ เดินผ่านไป ข้อ บี เดินผ่านไป ข้อ ซี เดินผ่านไป ข้อ ดี ถูกทุกข้อ เฮ้อ ฮะฉันรู้คำตอบแล้ว ข้อนี้ตอบไงเจ้าหนูเจ้าหนูอยากได้ขนมแมวไหมทาสแมว อ้าวแล้วเราจะรู้ได้ยังไงอะว่าเราเป็นทาสแมวหรือเปล่า คุณไม่สามารถรู้ได้ ดังนั้นแล้ว คุณคือทาสแมว คุณลุกไปดื่มน้ำแต่กลับมาเจอแมวของคุณที่นั่งอยู่บนเก้าอี้ แต่คุณกลับไม่กล้าไล่มันออกไปเพราะคุณเกรงใจทาสแมว ทั้งที่คุณกำลังกินข้าวไข่ดาวแสนจะประหยัดแต่แมวของคุณกลับกินอาหารราคา แปดร้อย อัพทาสแมว คุณเอาแมวนั่งรถไปด้วยแล้วคาดเข็มขัดให้ทาสแมว คุณเทน้ำใส่แมวราดแมว คุณไล่แมวของคุณออกจากบ้านจนแมวของคุณต้องไปอาศัยอยู่บ้านอื่น เออคือคนละแมว คัดฉากนี้ได้ไหมไม่ว่าคุณจะหลีกเลี่ยงในการเข้าไปเล่นกับแมวมากแค่ไหน คุณแทบไม่สามารถหยุดหัวใจตัวเองที่ดึงดูดเข้าหาแมวได้เลย มีอยู่หลายทฤษฎีเหมือนกันที่เขาว่ากันว่า สิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าแมวต้องการที่จะยึดครองโลกด้วยความน่ารัก ดูสิ แกมันไอ้ปีศาจ แกไม่มีสิทธิ์มาสั่ง ฉัน อย่า อย่า อย่าทำตาขยี้ใจ อย่า อย่าไปหลงกลมัน อย่ากลายเป็นทาสของเจ้าแมว คุณเคยเป็นไหม เวลาคุณนั่งสงบสงบอยู่แล้วมีแมวของคุณมานั่งตัก มันเป็นความรู้สึกที่ดีดีผมบอกได้เลย
Two thousand years later.
นั่นแหละครับ คือคำตอบว่าทำไมไม่ควรให้แมวนั่งตัก เพราะว่าคุณจะไม่สามารถลุกออกไปไหนได้ด้วยความเกรงใจแมว ซึ่งที่ผมพูดมาเมื่อกี้ มันไม่ได้เป็นผลกับคนที่ไม่ได้เกรงใจแมวเลย ดังนั้นแล้วนั่นแหละครับทาสแมว แต่สำหรับคนเลี้ยงแมว ผมเชื่อว่าทุกคนเป็นนะ ด้วยความที่ตัวผมเองจะไปหยิบของบนชั้นสองของบ้าน ผมก็เลยต้องเดินขึ้นบันไดไป แต่ไอ้แมวเจ้ากรรมเนี่ยก็ดันวิ่งตัดหน้าตอนกำลังเอาเท้าเหยียบไปที่บันได ไอ้เราเนี่ยก็เกือบล้มลงกับพื้น แต่พอมองไปที่หน้าน้องแมว เฮ้ยทำไมเราโกรธไม่ลงวะเนี่ย นอกจากมันจะเดินขัดขาที่บันไดมันก็ยังขัดขาตอนจะเดินไปนู่นไปนี่อีก เฮ้ยแหมแหมน่ารักจังเลยอ่ะ โกรธไม่ลง นี่ยังไม่นับเรื่องการวิ่งเล่นแล้วกระโดดใส่จนได้แผลกับการสร้างหายนะในบ้านอีกนะ แต่ก็นะ <laughs> เฮ้ยโกรธไม่ลง ถ้าวันหนึ่งมันวางแผนฆ่าคนในบ้านก็คงไม่โกรธหรอก <laughs> อันนี้ความรู้เพิ่มเติมนะ ใครไม่อยากรู้ก็กดข้ามไป สิ่งมีชีวิตจำพวกแมวจะนอน สิบหกถึงยี่สิบ ชั่วโมงต่อวัน ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ปกติมากสำหรับสัตว์นักล่า เพื่อเก็บพลังงานเอาไว้ล่าหรือวิ่งเล่นก็ตามนั้น วันๆเอาแต่นอนหัดทำมาหากินมั่ง เข้าใจไหมบูบู ผมมีแมวอยู่สองตัวนะ ชื่อโมโม่กับบูบูอ่าอีกหน่อยจะเอากล้วยให้มันกินแทนข้าวแล้วเนี่ย ผมเป็นคนหนึ่งนะที่ชอบมากการเอาหน้าซุกไปในท้องแมวเนี่ย พอเอาหน้าซุกเข้าไปปุ๊บ มันเหมือนคุณได้เอาตัวคุณไปชาร์จแบต มันรู้สึกดีจริงๆนะ แต่ไม่แนะนำให้ทำสำหรับคนที่มีอาการแพ้ขนแมว <coughs> จริงๆแล้วผมแพ้ขนแมวแต่เสพติดการสูดของแมวเข้าไปปล่อย <coughs> สำหรับใครตอนนี้ที่อยากจะหาเจ้านายให้ตัวเอง ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะครับ กับเรื่องค่าใช้จ่ายสำหรับแมวด้วยล่ะ ผมมักจะเห็นคนกลุ่มหนึ่งที่เขาต้องการจะเลี้ยงแมว โดยที่ไม่ได้คิดถึงเรื่องค่าใช้จ่าย สุดท้ายมักลงเอยโดยการทิ้งไว้ข้างถนน หรือไม่ก็ให้คนอื่นไปเลี้ยง ผมก็รู้สึกสงสารเหมือนกันนะบางที ถ้าอยากจะเลี้ยงแต่ไม่พร้อม ก็อย่าเลี้ยงเลยดีกว่าครับ แต่ถ้าคุณไม่พร้อมแล้วต้องการจะเลี้ยงแมวจริงๆล่ะ ให้อาหารแมวจรจัดคือคำตอบครับผม ไม่ต้องรับผิดชอบโดยตรง แค่ให้อาหารแล้วปล่อยให้มันไปใช้ชีวิตของมันน่ะวันไหนอยากเล่นแมวก็ไปหา วันไหนมีตังก็ซื้อของให้มัน สะดวกสบาย แถมทำให้มันไม่ต้องอดข้าวอีก นี่สินะทางออกสำหรับทาสที่ไม่มีเจ้านาย หากใครมีเรื่องราวเกี่ยวกับแมวของตัวเองก็สามารถเอามาเล่าใต้คอมเมนต์ได้ เอามาแชร์แชร์กัน เผื่อไว้พูดคุยอวดแมวนู่นนี่นั่นนะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีกับการเป็นทาสแมว แล้วเจอกันใหม่ ไม่ช้าก็เร็ว